สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคขั้นเทพนะครับ อันนี้เข้ามาที่ห้อง S02 นะครับ เกมแรกผมขอใส่ไปที่ player นะครับโอ้โหนี่เห็นไหมดูเทคนิคการเลือกห้องของผมนะครับ ผมเลือกห้องกราฟไพ่มังกรน้ำเงินนะครับ สังเกตนะครับทางด้าน มุมขวานะครับ กราฟไพ่น้ำเงินนี้ออกมาโอ้โห7ไม้ติดนะครับ นี่ขอเสี่ยงไปที่น้ำเงินครับ500 บาทครับไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ Player เทคนิคการเลือกห้องนี้ก็สำคัญนะครับ การเดินเงินก็สำคัญนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับผมก้าวไปแล้วครับ นี่ครับบวกมาแล้วครับ500 บาทครับไม้แรกครับสบายๆฮะ วันนี้นี่บวกสัก 20,000 นะ20,000แล้วค่อย ว่ากันใหม่นะวันนี้มาด้วยทุนน้อยนะครับ500 บาทเท่านั้นนะ รอบ2นี้ขอใส่ไปที่ banker แล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ กราฟแบบนี้นะครับ มันน่าจะออกตัดแดงแล้วนะครับ กราฟน้ำเงินออกมาเป็นเขาไพ่มังกรนะครับ เราก็ตัดแดงไปครับในเกมนี้นะฮะ เพราะว่าเป็นไปได้ยากครับที่น้ำเงินจะออกมา 8-9 ไม้ติดนะครับ โอกาสออกแดงตอนนี้นี่มีสูงถึง 85% เลยครับ นี่ครับ4 แต้ม เรียบร้อยจริงๆด้วยครับตัดแดงครับ เหมือนอย่างที่ผมว่าไว้ไม่มีผิดเลยครับ บวกมา950ครับตอนนี้ทุนอยู่ที่ 1,950 นะครับ นี่ครับ อันนี้ทุนอยู่ที่ 1,950 นะในเกมนี้ผมขอใส่ไปที่ player แล้วกันนะครับ วิธีการเดินเงินของผมก็คือวิธีการเดินเงินแบบแทงทบนะครับ เพื่อให้ได้กำไรสูงๆนะครับในไม้ที่3นะครับใส่ไปที่ player นะครับ ผมคาดว่าถ้าจะออกเขาไพ่มาแบบนี้นะครับน่าจะออกแบบตัดสลับนะครับ เป็นกราฟแบบตัดสลับนะครับ โอกาสที่จะออก player นั้นสูงถึง 80% เลยทีเดียวนะครับ จากประสบการณ์นะครับ กว่าผมจะได้ประสบการณ์แบบนี้มานะครับก็ แพ้บาคาร่าไปหลายรอบอยู่เหมือนกันครับ นี่ครับดูใบที่3เรียบร้อยครับ9แต้มจริงๆด้วยครับ9หลังครับ กลิ่นนิ่มๆมาอีก 1,950 ครับ ตอนนี้บวกมา 3,900 แล้วนะครับ ไม้ที่3นะครับ ถึงกับเปลี่ยนตัวกันเลยทีเดียวนะครับโอเคเชิญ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  เฮงเฮงรวยๆนะหนูนะ มา ในไม้นี้ขอใส่ไปที่ banker นะครับ
Okay.
กราฟแบบนี้นะครับน่าจะออกเป็นกราฟตัดสลับแล้วนะครับ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทีเดียวนะครับ
Okay.
ถ้าเรามีสตินะครับข้อที่3นะครับเราก็จะไม่แพ้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่เสียนะครับถ้าเรามีสตินะครับ แต่ถ้าไปหัวลงหัวร้อนนะครับ แล้วเราอ่านเขาไพ่ไม่ออกนะครับ เราอาจจะเสียเหลี่ยมนะครับให้กับ เกมนี้ได้นะครับ
Okay.
นี่ครับเปิดมา นี่ไง เอาเลยครับ บอร์ดครับแม่บอร์ดชนกับเราครับ โอ้โห เกือบไปแล้วครับ player บอร์ดนะครับน่ะ โอ้แล้ว banker เรายังจะมาบอร์ดตามอีกครับแม่เสียดายครับ ไม้สี่ของเราขอย้ายไป player นะครับ ถ้ากราฟออกมาแบบว่าชนแบบนี้นะครับให้เรารีบเปลี่ยนเป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ จาก สีแดงนะครับที่ผมใส่เมื่อสักครู่นี้นะครับออก เสมอไปนะครับ ในเกมนี้ ขอใส่ไปที่ player นะครับ player 3,900 นะ เกมนี้นี่เป็นไม้ที่4นะครับ นั่นไง9แต้มจริงๆด้วย เรียบร้อยครับกินนิ่มมาอีก 3,900 ครับตอนนี้ครับบวกมา7,800 แล้วนะ บวกมา 7,800 แล้วนะ ด้วยทุน500 บาทนะ อันนี้บวกมา4ไม้ติดนะครับ
Wow.
เดี๋ยวขอใส่ไปที่ banker แล้วกันเนาะ หรือยังไง
Okay.
เดี๋ยว กราฟแบบนี้ออกตัด2 banker เลยแล้วกันครับ 7,800 ตัด2ที่ผมลังเลนี่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับในไม้นี้นะครับ
Okay.
เพราะว่าอาจจะเป็นออกตัด3ได้นะครับ กราฟแบบนี้นะครับ แต่ว่าขอเสี่ยงไปที่ banker นะครับโอกาส banker น่าจะออกมากกว่านะครับ 70-30 ครับ ดู player ก่อน player 2แต้มครับ banker 8ครับเรียบร้อยครับกินนิ่มมาแล้วครับ 7,040 บาทครับตอนนี้บวกมา 15,210 บาทแล้วนะครับ ตอนนี้บวกมา 15,210 บาทแล้วนะ ใครจะเลิกก็เลิกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับถ้ามีสตินะครับแต่ผมขอไปต่อนะครับ ขอไปต่อที่
Okay.
player นะครับ 15,310 บาทนะ ตอนนี้บวกมา6ไม้ติดแล้วนะครับ บวกมา6ไม้ติดแล้วนะ5ไม้ติดนะครับ ไม้นี้เป็นไม้ที่6นะถ้าบวกนะ วันนี้บวกสัก7ไม้ครับกำลังดีนะครับ บวก7ไม้โชว์ท่านผู้ชมกันซะหน่อย มาด้วยทุนน้อยๆนะ500นี่ไง9แต้มเรียบร้อยกินนิ่มๆ 8ไม่ทันครับ
Okay.
โอ้โหบวกมาอีก 15,210 บาทครับตอนนี้บวกมา 30,000 แล้วนะกำไร 30,000 แล้วนะครับ นี่ทุน500นะกำไร 30,000 แล้วนะ บางคนนี่ทำงาน2เดือนนะครับ นี่ฮะหมายสุดท้ายขอใส่ไปที่ banker แล้วกันครับ 20,000 ถ้าได้ไม้นี้ก็พอแล้วครับ banker ไม้สุดท้ายครับ 20,000 กราฟไพ่แบบนี้เห็นไหมสังเกตดีๆนะครับออกเป็นตัดสลับนะฮะ ตัดสลับสีนะครับ ด้วยความที่ประสบการณ์ผมสูงนะครับ เห็นกราฟไพ่นี่รู้เลยนะครับว่าออกแบบนี้นี่สลับแน่นอนนะครับ แดงน้ำเงินน้ำเงินแดงอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ป๊อกเหรอโอ้ยบอดครับ player banker 4แต้ม ก็มาดิกขาบอดไปเอ้ย เรียบร้อยครับ กินมาแล้วอีก 19,000 ครับบวกมา 49,400 นะครับ โอเคครับคลิปนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตีไปเลขกลมๆนะครับเกือบ 50,000 นะครับ มาด้วยทุน500 บาทเท่านั้นนะ เคล็ดลับง่ายๆครับอย่างที่ผมสอนไปครับ3เทคนิคนะครับ เอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากได้เทคนิคเพิ่มนะครับ เข้ากลุ่มนำเล่นมาเลยนะครับพร้อมแจกสูตรนะครับ แอดไลน์นี้ไลน์เดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ใช่ไลน์นี้เป็นของปลอมนะครับ ของเราของจริงนะครับ แอดมาแล้วทักมาขอสูตรได้เลยนะครับมีสูตรแจกนะครับเป็นสูตร AI ปี 2020 นะครับ อยากให้ทุกๆคนนะครับได้ลองไปใช้ไปเล่นกันนะครับ โอเคครับสำหรับ ใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ ผมโคตรเซียนนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ